เอาล่ะครับผมสวัสดีครับทุกคนเรามาอยู่กันในเกม The Floor is Lava นะครับทุกคนมาดูกันว่าเราจะรอดชีวิตจาก lava ที่แสนน่ากลัวนี้ได้ยังไงกันก่อนจะไปรับชมก็เหมือนเดิมนะทุกคนอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะจืบไปกันเลยฟิลมาแล้วครับทุกคนเราต้องขึ้นไปอยู่ที่สูงที่สุดให้ได้เลยนะทุกคนใช่แล้วล่ะเราต้องขึ้นอยู่ที่สูงที่สุดให้ได้เลยเพื่อหลบ lava ครั้งนี้นะได้เลยเราไปกันเลยก่อนจะไปเราต้องเก็บเหรียญกันก่อนนะสตีฟใช่แล้วล่ะเราต้องเก็บเหรียญกันไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยได้เลยได้เลยได้เลยไปกันเลยไปกันเลยโอ้นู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 โอ้เราขึ้นมาที่สูงพอหรือยังล่ะเนี่ยสตีฟที่สูงพอแล้วล่ะมีแต่เพื่อนขึ้นมาตรงนี้สงสัยจะรอดชีวิตกันเยอะแน่ๆเลยล่ะด่านนี้น่ะได้เลยดีจริงๆเลยที่รอดชีวิตกันเยอะแบบนี้นะสนุกสุดๆไปเลยนะสตีฟยูฮูสนุกมากๆเลย lava คงขึ้นมาไม่ถึงเราหรอกยังไงก็ขึ้นมาไม่ถึงเด็ดขาดเลยล่ะเพราะเราขึ้นที่สูงยังไงล่ะเราขึ้นที่สูงกันเลยโอ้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 ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว lava เริ่มขึ้นมาแล้ว lava เริ่มขึ้นมาแล้วโอ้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 จะขึ้นมาแล้วจะขึ้นมาแล้วระวังระวังเพื่อนเราต้องขึ้นเหยียบตรงนี้เหรอปึ้งโอ้นี่ไงเราขึ้นสูงสุดๆไปเลยสูงสุดๆเลยโอ้ขึ้นมาแล้วน้ำขึ้นมาแล้วโอ้โอ้เราต้องเหยียบตรงนี้เราต้องรอดให้ได้เราต้องรอดให้ได้ยูฮูรอดแล้วครับทุกคนไปเล่นด่านใหม่กันเลยฟิวนี่ด่านใหม่เป็นด่าน dragon นะทุกคนด่านมังกรโอ้โหพยัคฆ์มังกรลึกลับโหดน่ากลัวไปกันเลยสตีฟใช่แล้วล่ะเราต้องขึ้นไปที่สูงเลยนะด่านนี้นะด่านมังกรเราอาจจะได้เจอมังกรก็ได้นะโอ้ได้เลยเราต้องขึ้นที่สูงนะเนี่ยไหนมังกรเราจะเป็นผู้พิชิตมังกรเองจะเป็นผู้พิชิตมังกรเด็ดขาดเลยผู้ปราบมังกรนั่นเอง DOZYSLEEPY ผู้ปราบมังกรนะทุกคนไปกันเลยโอ้โอ้โอ้รอจังหวะ lava ขึ้นมานะทุกคนเราอยู่ที่สูงพอแล้วล่ะตอนนี้นะใช่แล้วล่ะเราอยู่ที่สูงพอแล้วระวังนะ lava กำลังจะขึ้นมาโอ้ได้เลยได้เลยได้เลยเราจะหลบ lava เองอย่าวาขึ้นมาเลยขึ้นมาได้เลยยังไงก็ไม่โดนตัวเราเด็ดขาดเลยล่ะยังไงก็ไม่โดนเด็ดขาดเลยมาเลยมาเลยมาเลยปึ๊บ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 เหยียบหัวเพื่อนเลยเหยียบหัวเพื่อนหน่อยนะแกจะเหยียบหัวฉันเหรอโอ้จะเจ็บหัวไปหมดเลยล่ะไอเด็กน้อยลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะโอ้ได้เลยเพื่อนเราขอโทษนะเหยียบเลยปึ้ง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 สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าโดนละเหยียบเลยฮ่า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 ยูฮู ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ lava ขึ้นมาแล้ว lava ขึ้นมาแล้วยังไงเราก็ต้องรอดยังไงก็ต้องรอดนะมีสี่มุมด้วยทุกคนดูสี่สี่มุมเลยสี่มุมเลยหลบกันคนละมุมนะไปกันเลยไปกันเลยโอ้รอดแล้วครับทุกคนหนุกสุดๆไปเลยล่ะทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเล่นกันกี่ด่านด่านนี้เล่นแล้วรอดไหมนะครับทุกคนไปกันเลยฟิวมาแล้วทุกคนด่านนี้เป็นด่านใหม่นะทุกคนเป็นด่านอะไรแล้วเนี่ยรีสอร์ทเหรอสตีฟใช่แล้วล่ะเป็นด่านรีสอร์ทนะเราต้องขึ้นไปที่สูงนะได้เลยได้เลยนี่ไงทางขึ้นเราเจอแล้วเจอทางขึ้นแล้วไปกันเลยไปกันเลยนี่ไงทางขึ้นอีกแล้วขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดกันเลยนะสตีฟใช่แล้วล่ะไปกันเลยโยฮู ได้เลยได้เลยยูฮูไปเลยไปเลยไปเลยนี่ไงเรามาถึงเป็นอันดับแรกเรามาที่หนึ่งเลยตอนนี้เราที่หนึ่งเลยโอ้โอ้โอ้แล้วตรงนี้เป็นที่โอ้โหเป็นทางปิดแน่ๆเลยทุกคนเราต้องดูตรงนี้นะว่า lava ถึงไหนแล้วนี่ไง lava กำลังขึ้นมาแล้วล่ะเราต้องอยู่ตรงนี้นะโอ้แต่เรารอดได้โดยการขึ้นหลังคาอย่าไปเลยหลังคานะเดี๋ยวเราหล่นโอ้หรือว่าเราลองหน่อยดีกว่านะเราจะขึ้นหลังคานี่ไงเรารอดมาได้แล้วล่ะสตีฟไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะใช่แล้วล่ะถ้าเราหล่นลงไปแล้วก็แกโดนฉันด่าแน่โอ้จะด่าเราเลยเหรอยังไงเราก็ไม่หล่นหรอกนะเราโกงแบบนี้บ่อยๆเลยล่ะยูหูเราโกงเลยเพราะเรารู้นะว่ายังไง lava ก็ขึ้นมาที่สูงไม่ได้เรารอดแล้วครับทุกคนไปดู map ใหม่กันเลยฟิวโอ้ทุกคนเรามาอยู่ใน map ด่านทะเลทรายกันนะเราต้องขึ้นไปที่สูงเลยเหยียบพีระมิดขึ้นไปเลยโอ้โอ้โอ้แล้วตรงนั้นไปขึ้นไปสูงได้กว่านี้ไหมเนี่ยเราไปดูกันตรงนั้นกันดีกว่าไปกันเลยไปกันเลยเราต้องเหยียบอูฐนะทุกคนไปดูอูฐตัวใหญ่นี้กันไปเลยมาเลยอูฐตัวใหญ่เจ้าอูฐตัวใหญ่ขอเหยียบหน่อยขอเหยียบหน่อยครับขอเหยียบหน่อยครับยังไงก็ต้องรอดแน่นอนเด็ดขาดเลยแล้วเราก็เหยียบเพื่อนขึ้นมาอีกหนึ่งทียังไงเราก็รอดเด็ดขาดเลยล่ะยูฮูรอดแน่ๆรอดแน่ๆยังไงก็รอดเราอยู่สูงกว่าเพื่อนด้วยเราเหยียบหัวเพื่อนเลยเหยียบตรงนี้ได้ไหมได้ด้วยเราอยู่สูงสุดเลยเราเป็นที่หนึ่งแน่ๆเลยยังไงก็ต้องเป็นที่หนึ่งเด็ดขาดเลยล่ะใช่แล้วล่ะเราอยู่สูงสุดๆไปเลยล่ะดู lava พวกนี้สิโอ้โหร้อนน่ากลัวจริงๆเลยร้อนมาถึงตรงนี้เลยล่ะโอ้โหร้อนสุดๆไปเลยล่ะสตีฟเราต้องขึ้นไปอยู่ที่สูงเพื่อนอย่าหลบอย่าหลบขอร้องอย่าหลบเราขอขึ้นหน่อยเหยียบที่สูงโอ้จะล่วงจะล่วงจะล่วงเออใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราอยู่บนอูฐยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วล่ะเลเฮเย่เฮ เรารอดแล้วรอดแล้วใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับทุกคนไปเจอ map ใหม่กันเลยฟิวมาแล้วทุกคน map ใหม่ map ใหม่ไปกันเลยไปกันเลยโอ้โหมีอัปเกรดมาใหม่ด้วยนะเนี่ยเกมนี้นะเราจะต้องปีนที่สูงแบบนี้เลยเหรอโอ้โหจะสูงขึ้นได้ยังไงล่ะเนี่ยต้องปีนไปเรื่อยๆเหรอเนี่ยโอ้โหได้เลยขึ้นไปเลยแบบ obby นะทุกคนไปกันเลยไปกันเลยโอ้โอ้โอ้หล่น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 โอ้หล่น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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปปึ้ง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 ขึ้นไปขึ้นไปต้องไปให้สูงที่สุดเลยเพื่อนอย่าบังเราอย่าบังเรารวมกันเราอยู่นะเพื่อนถ่ายรูปหมู่อย่าบังกันโอ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วทุกคนจะขึ้นไปได้ไหมทันไหมทันไหมขอขึ้นไปก่อนไม่ทันแล้วล่ะไม่ทันแล้วล่ะขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยสตีฟไปเลยไปเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเราต้องรีบขึ้นไปแล้วเราต้องรีบขึ้นไปแล้วปึ้งปึ้งปึ้ง lava เริ่มมา lava เริ่มมาเราต้องไปอยู่จุดสูงสุดให้ได้ไปกันเลยโอ้ล่วงอีกแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยจุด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 โอ้โหเก่งเก่งมากๆเลยนี่ไงขึ้นมาจุดจุดสูงสุดแล้วอย่าบอกนะว่าเรารอดอยู่คนเดียวแบบนี้นะโอ้โห เก่งจริงๆเลยตัวเราเก่งมากๆเลยทุกคนเก่งสุดๆไปเลยยังไงล่ะเพื่อนเรารอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับทุกคนสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยไปกันเลยนะแมปใหม่ฟิวมาแล้วทุกคนด่านนี้เป็นด่านอพาร์ตเมนต์แน่ๆเลยโอ้โหตึกสูงชันเลยไปขึ้นตึกกันเลยดีกว่าสตีฟได้เลยได้เลยไปขึ้นตึกกันไปขึ้นตึกกันไปอย่างเร็วเลยนะได้เลยได้เลยไปกันแบบเร็วๆเลยด่วนจีเลยด่วนจีเลยเรารีบสุดๆไปเลยไปกันเลยไปกันเลยปุ๊บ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 ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นที่สูงกันเลยนะทุกคนไปเลยไปเลยปุ๊บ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 โอ้โหมีคนแซงหน้าเราด้วยอย่าแซงหน้าเราเราต้องตีโค้งวงไหนเราต้องตีโค้งวงไหนนี่ไงเราขึ้นมาแล้วเป็นอันดับสามแล้วตอนนี้ขึ้นเลยปีนปีนปีนปุ๊บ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 ขึ้นมาแล้วอยู่ที่สูงสุดแล้วล่ะทุกคนยังไงเราก็ไม่ล้มเด็ดขาดเลยยังไงเราไม่ร่วงเด็ดขาดเลยดูสิโอ้โหข้างล่าง lava ขึ้นมาแล้วล่ะสีแดงน่ากลัวสุดๆไปเลยโอ้โหดูสิแมปนี้มีแต่ lava เต็มไปหมดเลยล่ะทุกคนดูสิโอ้โหอยู่สูงก็ตึกนั้นอีกนะเนี่ยเราอยู่สูงมากๆเลยล่ะทุกคนเราจะไม่มีทางร่วงจาก lava นี้เด็ดขาดเลยเหลืออีกห้าวินาทีนะทุกคนเราต้องรอดให้ได้ปึ๊บปึ๊บอีกอึดใจเดียวอึดใจเดียวทุกคนรอดแล้วครับทุกคนยูฮูสนุกสุดๆไปเลยล่ะเราเล่นอีกสักสองแมปก็พอนะทุกคนเรามาลองกันเลยปิ้วโอเคทุกคนแล้วตรงนี้เป็นด่านกระโดดแบบ obby นะทุกคนเราต้องขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดเลยโอ้โหแต่เพื่อนแย่งกันขึ้นใหญ่เลยล่ะทุกคนไปกันเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่านะเพื่อนอย่าโดนเราขอร้องว่าอย่าโดนเราเรารีบเรารีบโอ้โอ้โอ้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นที่สูงเลยขึ้นที่สูงเลยปึ๊บปึ๊บกระโดดหลบไปกระโดดหลบไปโอ้เกือบร่วงเกือบร่วงแล้วเกือบร่วงแล้วขึ้นไปกันเลยขึ้นไปกันเลยปึ๊บปึ๊บโอ้โอ้โอ้เราต้องขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดโอ้ยอย่าร่วงนะอย่าร่วงนะโอ้ได้เลยนี่ไงเราอยู่จุดสูงสุดแล้วโอ้โหมีสูงกว่านี้อีกเหรอเนี่ยไปกันเลยสตีฟใช่แล้วล่ะเราไปกันเลยไปกันเลยได้เลยได้เลยไปกันเลยไปกันเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหอยากอย่าระวังนะจะร่วงได้ได้ง่ายๆเลยนะไปกันเลยไปกันเลยโอ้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 ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดเลยยูฮูจุดสูงสุดจุดสูงสุดนี่ไงเราถึงแล้วครับทุกคนอาจจะรอดแค่สองคนกับเพื่อนแน่ๆเลยล่ะทุกคนยังไงเราก็ต้องรอดเด็ดขาดเลยมีสามคนเหรอเนี่ยที่รอดโอ้โหสนุกสุดๆไปเลยล่ะด่านนี้น่ะว่างั้นไหมสตีฟใช่แล้วล่ะสนุกสุดๆไปเลยเรามาเริ่มด่านใหม่กันเลยนะนี่เป็นด่านสุดท้ายแล้วนะที่เราจะเล่นน่ะได้เลยเป็นด่านสุดท้ายแล้วที่เราจะเล่นไปกันเลยฟิวมากันแล้วทุกคนด่านนี้เป็นด่านบ้านแสนสวยนะทุกคนไปกันเลยบ้านแสนสวยบ้านแสนสวยไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นไปเลยโอ้โหมีคุณยายวิ่งไล่เราด้วยโอ้โหคุณยายใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหคุณยายอย่านะเราต้องขึ้นไปที่สูงให้ได้เลยเราจะต้องรอดชีวิตเราจะต้องรอดชีวิตเพราะเรารอดมาทุกด่านเลยล่ะไปกันเลยแกมีพลาดอยู่ด่านหนึ่งนะฉันรู้นะแต่ฉันไม่บอกโอ้นี่ขนาดไม่บอกนะเนี่ยสตีฟนายบอกมาเต็มที่แล้วล่ะเราอุตส่าห์หลงว่าเราชนะทุกด่านเลยนะ แกอ่อนแอน่ะ โอ้เราไม่อ่อนเท่าไหร่หรอก เราเก่งมากๆเลย เอาล่ะครับทุกคนเรามาถึงจุดจบกันแล้ว ใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฟิวมีมังกรด้วย โอ้โห เท่จริงๆเลย